ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ วันนี้คุณแม่มีผ้าไหมมือสองนะคะ มาออกคลิปนะคะ ค่ะผ่านไปแล้วคลิปหนึ่งค่ะนี้เป็นคลิปที่สองนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่800 บาทนะคะ คลิปนี้นะคะ เป็นสวยงามมากเลยค่ะ เป็นผ้าโฮนนะคะ ค่ะผ้าโฮน3ตะกอค่ะ800 บาทนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ผ้าคัดเกรดค่ะ รองคัดเกรดนะคะพวกนี้จะเกรดรอง2นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่800 บาทค่ะ ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ ผ้าผืนนี้ซื้อมาจากคนที่ตัวใหญ่นะคะ ค่ะไม่มีตำหนินะคะ เป็นลายโฮนเก่าโบราณนะคะ ค่ะเป็นลายโฮนลายเก่าลายโบราณค่ะ ค่ะสีไม่ค่อยเด่นชัดเท่าไหร่นะคะ คุณแม่ขออภัยนะคะ หามุมยากมากเลยค่ะ บ้านของคุณแม่นี่ค่ะหามุมถ่ายคลิปยากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่800 บาทนะคะ เป็นผ้าโฮนเก่าโบราณนะคะค่ะรหัส15ค่ะ ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ ไม่มีตำหนินะคะ ค่ะเราเอาไปตัดกางเกงตัดชุดแสกชุดเดทก็สวยงามมากค่ะ ราคาอยู่ที่800 บาทนะคะ ค่ะคลิปนี้ค่ะ800 บาทค่ะ เป็นผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะภาพออกมาไม่คมชัดบอกคุณแม่ด้วยค่ะ รหัส15นะคะ ค่ะเป็นผ้าโฮนนะคะโฮนเก่าโฮนโบราณค่ะ ค่ะย้อมสีธรรมชาติของเก่าของโบราณค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่800 บาทนะคะ ของเก่าของโบราณค่ะ คุณแม่อยากให้ซูมให้ดูใกล้ๆค่ะ ค่ะเป็นราคา800 บาทนะคะ ค่ะสีค่ะเป็นสีออก ค่ะเป็นแดงเม็ดมะขามนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่800 บาทค่ะ เป็นผ้าโฮนนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะให้ลูกให้หลาน add ไลน์ให้นะคะ เบอร์โทรคนแม่ก็ฝากไว้ใต้คลิปทุกคลิปนะคะ แต่ว่าเบอร์โทรมันโทรคุยกันได้ค่ะ แต่มันไม่เห็นภาพนะคะ ค่ะอยากเห็นภาพนิ่งค่ะ อยากเห็นว่าตรงปกกันไหมค่ะ ค่ะที่คุณแม่เล่าไปเนี่ยค่ะ พูดไปเนี่ยค่ะปกตรงกันไหมค่ะ ค่ะคุณแม่อยากเห็นในตาด้วยกันทั้งสองฝ่ายค่ะ ตกลงโอเคกันแล้วคุณแม่ส่งหมายเลขบัญชีให้ท่านนะคะ ค่ะคุณแม่ไม่รับเงินโอนนะคะ คุณแม่แจ้งไปตอนไลฟ์คลิปนะคะ ค่ะไม่รับเงินโอนค่ะ มีแต่เงินค่า ค่ะมีแต่เงินโอนก่อนนะคะ เงินโอนก่อนแล้วส่งของนะคะ เพราะว่า ค่ะเก็บเงินปลายทางที่คุณแม่ไม่เก็บนะคะ เพราะว่ามันเคยทำแล้วค่ะมันปัญหามันยุ่งยากค่ะ เพราะว่า พนักงานไปส่งของบางทีโทรหาผู้รับก็บางทีก็ไม่รู้ว่าจะไปส่งเวลาไหน บางทีก็ว่าไม่อยู่บ้าน ไปในเมืองค่ะ ไปอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาไปต่างจังหวัดไม่สะดวกรับค่ะ ก็เลยของตีกลับนะคะ คุณแม่ตีกลับมาหาคุณแม่เหมือนเดิมค่ะ คุณแม่เสียค่าตีกลับครั้งละ50 บาทครั้งละ100 บาทค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็เลย ยกเลิกค่ะทำโครงการรายการยกเลิกไปเลยค่ะ คุณแม่ก็ ค่ะโอนเงินคือส่งของค่ะเราซื้อของมาขายอยู่แล้วค่ะท่านไม่ต้องกลัวว่าของไม่ถึงมือนะคะค่ะเพจของคุณแม่เป็นช่อง YouTube ที่มีตัวตนค่ะ เป็นของจริงค่ะไม่ใช่ของหลอกของลวงของพี่น้องนะคะ ค่ะเป็นของจริงค่ะ ค่ะโอนเงินเข้าเลยค่ะโอนเงินแล้วก็ส่งของให้ค่ะถ้ารอรับของอย่างเดียวนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นลายเก่าลายโบราณนะคะเป็นลายขอนะคะเป็นสีเม็ดมะขามเข้มค่ะ กล้องของคุณแม่อาจจะมืดไปหน่อยนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะราคา800บาทนะคะผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะรหัส25ค่ะ ค่ะไม่รู้ว่ามุมมันเป็นแบบไหนค่ะมุมมันเป็นแบบถ่ายกล้องไม่ค่อยชัดค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่800บาทนะคะเป็นไหลของเก่าของโบราณค่ะเป็นผ้ามือสองนะคะนิ่มมากค่ะค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะค่ะสีเม็ดมะขามนะคะเป็นลายขอค่ะขอของเก่าของโบราณนะคะขอขั้นค่ะ ค่ะเป็นขอขั้นค่ะค่ะสวยงามมากค่ะเป็นผ้านิ่มนะคะผืนใหญ่ผ้าสามตะกอนะคะค่ะ800บาทค่ะรหัส25นะคะ เอาไปเป็นผ้านุ่งเลยก็ได้ค่ะไปตัดชุดเดรสชุดแสกก็ได้ค่ะตัดกางเกงหรือตัดเสื้อก็ได้ค่ะนี่คุณแม่ก็มาจากผ้ามือสองนะคะตัดมาเนี่ยค่ะ ค่ะคุณแม่ก็ใช้แต่ผ้ามือสองนี่แหละค่ะเอาไปตัดเสื้อมานุ่งค่ะ ค่ะแล้วก็สวยค่ะเป็น ค่ะราคาอยู่ที่800บาทค่ะ ค่ะผืนนี้นะคะคลิปนี้นะคะ800บาทค่ะภาพออกมาไม่ชัดเจนไม่เด่นชัดนะคะ ค่ะคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะเป็นผ้าสามตะกอผืนใหญ่ผืนกว้างนะคะ ค่ะผ้าสุรินทร์ไม่ต้องห่วงค่ะเรื่องผืนใหญ่นะคะ ค่ะผืนใหญ่ผืนยาวค่ะเต็ม2 เมตรนะคะเพราะว่าคนตัวใหญ่ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่800บาทค่ะค่ะคลิปนี้นะคะ800บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ800บาทนะคะ ค่ะเป็นผ้ามือสองค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้ามือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะไม่เป็นรองใครนะคะไม่ได้ไปต่อจากพ่อค้าคนกลางค่ะ ค่ะมองเห็นในกองนี้ค่ะเป็นผ้าไหมของคุณแม่นะคะแต่คุณแม่ไม่จัดฉากค่ะคุณแม่จะพับไว้เลยค่ะ ค่ะเป็นราคา800บาทค่ะเป็นขอเก่าขอโบราณนะคะค่ะสีเม็ดมะขามเข้มค่ะ ค่ะขอเก่าขอโบราณขอขั้นค่ะคนเฒ่าคนแก่ชอบมากค่ะ800บาทค่ะราคา800บาทนะคะ ของเก่าของโบราณค่ะเป็นผ้าไหมมือสองนิ่มมากค่ะสวยนะคะคัดเกรดไม่มีตำหนินะคะ ค่ะผืนนี้ก็เป็นโทนสีม่วงค่ะ ค่ะนี่ก็800บาทนะคะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะเต็ม2เมตรนะคะคนจ่อยคนอ้วนค่ะถ้าผ้าคัดเกรดอยู่ในราคา800-900บาทอย่าผืนใหญ่นะคะ ค่ะคุณแม่ซื้อมาตามที่ราคาเนื้อผ้านะคะ ค่ะผืนนี้อยู่ที่800บาทค่ะเป็นหมี่ขอขั้นนะคะ ค่ะสีม่วงค่ะนิ่มมากค่ะ ค่ะตัดเสื้อก็สวยตัดกางเกงก็งามนะคะโดดเด่นนะคะสวยค่ะราคา800บาทนะคะ ไหมมือสองค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองค่ะเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะไม่ได้ไปต่อรองจากพ่อค้าคนกลางนะคะ ค่ะคุณแม่ เดินหาซื้อตามหมู่บ้านค่ะหายากมากนะคะถ้ารอยขูดรอยเขียนนิดๆหน่อยๆที่มองไม่เห็นหลบสายตาคุณแม่คุณแม่ขออภัยนะคะ ค่ะเพราะว่าคุณแม่คัดก่อนที่จะ จ่ายเงินกันค่ะคุณแม่ก็ดูเหมือนกันว่ามีตำหนิไหมอย่างนั้นอย่างนี้ค่ะคุณแม่ก็ดูเหมือนกันค่ะไม่ใช่ว่าไม่ดูนะคะ ค่ะดูค่ะถ้ามันกลบสายตาคุณแม่คุณแม่ขออภัยนะคะ ค่ะคุณคุยกันได้ค่ะ ค่ะผ้ามือสองค่ะเล่นผ้ามือสองยิ้มรับค่ะไม่ใช่ว่าจะต่อรองต่อว่ากันนะคะ ค่ะยิ้มรับคุยกันค่ะคุยกันกับคุณแม่ได้ค่ะ ค่ะนี่ก็ราคาอยู่ที่800บาทนะคะสวยงามมากค่ะ800บาทออกโทนสีม่วงนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะไปเป็นผ้านุ่งเลยก็สวยค่ะนุ่งไปวัดไปวานะคะคนเฒ่าคนแก่นะคะ ค่ะ800บาทค่ะค่ะที่นี่อยู่ที่800บาทนะคะ ค่ะตัวไหนที่มีตำหนิคุณแม่ก็บอกนะคะตัวไหนที่ไม่มีคุณแม่ก็บอกนะคะ ค่ะนี่ก็ลายเก่าลายโบราณค่ะเขาเรียกว่าลายพิกุลแหพิกุลนะคะรหัส14ค่ะ ค่ะใส่ไปงานขาวดำก็ได้ค่ะเป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะ ค่ะไม่มีตำหนินะคะ800บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ800บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักคุณแม่มาได้ค่ะคุณแม่ตอบรับน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับนะคะ ค่ะ800บาทค่ะเป็นงานของเก่าของโบราณนะคะเป็นไหมมือสองค่ะนิ่มมากค่ะ ค่ะเป็นลายดอกพิกุลแหพิกุลนะคะสวยค่ะใส่ไปงานขาวดำก็ได้ค่ะ ค่ะใส่ไปวัดไปวาค่ะคนเฒ่าคนแก่นะคะซื้อให้คุณแม่นะคะ ค่ะราคานี้พอหยิบพอจับพอซื้อกันนะคะ ค่ะคุณแม่ผ่านการซักรีดเรียบร้อยแล้วค่ะคัดเกรดไม่มีตำหนินะคะ ค่ะไม่มีตำหนิค่ะคุณแม่ตัวไหนที่ไม่มีตำหนิคุณแม่ก็บอกนะคะตัวไหนที่มีคุณแม่ก็บอกนะคะคุณแม่จะแจ้งไปในรายการไลฟ์นะคะ ค่ะ800บาทค่ะรหัส14ค่ะ ค่ะผืนนี้ผ้ายังไม่ได้ใช้งานนะคะ800บาทนะคะผ้ายังไม่ได้ใช้งานนะคะ ค่ะเป็นของสวยนะคะค่ะ800บาทนะคะยังไม่ได้ใช้งานนะคะ ค่ะสวยมากค่ะราคา800บาทนะคะแต่ว่ามัน ค่ะที่ว่าได้ขายทำไมถึงว่าผืนนี้เป็นผ้าที่ไม่มีตำหนิเป็นผ้าที่เป็นผ้าใหม่นะคะ ค่ะคุณแม่จะกลับด้านให้ดูนะคะ นี่ค่ะมันจะเข้มกว่ากันนิดหนึ่งค่ะตรงที่ปลายสุดนะคะ ค่ะนั่นแหละค่ะคุณแม่ถึงได้ซื้อราคาย่อมเยากับคนที่เจ้าของขายนะคะ ค่ะแต่เป็นลายเดียวกันสีเดียวกันอยู่ค่ะท่านบอกว่า ท่านจ้างเขาทอนะคะ ไม่รู้ว่าเขาทอมาลักษณะไหนค่ะ เขาก็แต่เป็นหมีลายเดียวกันพื้นเดียวกันค่ะ ไม่ใช่หมีเอามาต่อนะคะ ค่ะ มันก็ไม่น่าเกลียดค่ะนะคะ มันก็กลมกลืนกันอยู่นะคะ ค่ะ เป็นผ้าใหม่นะคะ ยังไม่ได้ใช้งานนะคะ ค่ะ ลายสวยด้วยค่ะ ลายขอประตูวัง สวยมากงามมากค่ะ เป็นสีอิฐนะคะ ค่ะ ยังไม่ได้ใช้งานนะคะ เป็นผ้าใหม่นะคะ800 บาทนะคะ ผืนนี้นะคะ ค่ะ สวยโดดเด่นมากค่ะ ราคา800 บาทค่ะ ค่ะ800 บาทนะคะ ค่ะ สวยมากงามมากค่ะ นิ่มมากค่ะ ค่ะ ผ่านการซักรีดทุกผืนนะคะ ต้องผ่านการซักรีดค่ะ ถึงจะใหม่ขนาดไหนคุณแม่ก็ต้องมาผ่านการซักรีดค่ะ ค่ะ รหัส10นะคะ800 บาทนะคะ ถ้ารหัสมันซ้ำกันราคาลูกค้าทักมาก็ขอบอกราคาด้วยค่ะ ระบุราคามาด้วยนะคะ ค่ะ800 บาทค่ะ ค่ะ เป็นผ้าใหม่นะคะ ผืนนี้ยังไม่ได้ใช้งานนะคะ นิ่มมากค่ะ เป็นไหมบ้านทุ่งยืนค่ะ ไหมบ้านทุ่งยืนนี่ค่ะ ถ้ามาปรับน้ำยาผ้านุ่มนี่ค่ะ มันจะนิ่มนะคะ ค่ะ800 บาทค่ะ ค่ะ ตัวนี้800 บาทผ่านไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ คุณแม่จะต่อเลยค่ะ ต่อในคลิปเดียวกันนะคะ ตัวนี้มีตำหนินะคะ ค่ะ แต่ผ้านิ่มมากค่ะ ผ้าสวยมากค่ะ ไม่ใช่ผ้าผูผ้าเปื่อยนะคะ ค่ะ เป็นผ้าสามตะกอผืนใหญ่ด้วยค่ะ เอาไปตัดเป็นตัดเสื้อเหมือนคุณแม่ก็ได้ค่ะ ตัดเสื้อแล้วก็ ค่ะ มีตำหนิที่ว่านี่ค่ะ ริมสุดนี่ค่ะ แค่นี้ค่ะ เขาเรียกว่าแหว่งนิดนึงนะคะ เราเอาขึ้นข้างบนก็ได้ค่ะ ไปเป็นผ้านุ่งนะคะ ค่ะ อยู่ที่700 บาทนะคะ ผืนนี้นะคะ ค่ะ นี่แหละค่ะ แต่ว่ามันสวยค่ะ เนื้อผ้านิ่มค่ะ เป็นลายดอกผักขะแยงค่ะ สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกของเก่าของโบราณแท้ค่ะ ค่ะ เต็ม2 เมตรค่ะ พวกนี้ค่ะ อยู่ที่ราคา700 บาทนะคะ ค่ะ ท่านจะเอาไปตัดเป็นกระโปรงค่ะ กระโปรงย้วยค่ะ เขาเรียกว่ากระโปรงนะคะ กระโปรงที่ แบบข้าราชการค่ะ ท่านใส่ค่ะ ท่านข้าราชการท่านชอบใส่นะคะ กระโปรงย้วยนะคะ มันนิ่มมันพลิ้วค่ะ มันสวยงามมากค่ะ กระโปรงรูดค่ะ เขาเรียกว่ากระโปรงรูดนะคะ ค่ะ เราจะไปตัดเสื้อคลุมก็ได้ค่ะ หรือจะเอาไปทำแบบไหนก็ได้ค่ะ ราคา700 บาทค่ะ เป็นผ้าสอไอ้สามตะกอนะคะ ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ ค่ะ ของเก่าของโบราณแท้ค่ะ ลายดอกผักขะแยงนะคะ ค่ะ ตำหนิจุดนี้จุดเดียวนั่นแหละค่ะ อยู่เอาเวลาเราไปเป็นผ้านุ่งเราขึ้นข้างบนก็ได้ค่ะ เราเอาไปตัดขึ้นข้างบนก็ได้ค่ะ หลบได้ค่ะ มันเป็นของอยู่ที่ริมสุดนะคะ ค่ะ ราคา700 บาทค่ะ เป็นผ้านิ่มมากค่ะ ค่ะผ้านิ่มมากค่ะเวลาคุณแม่ยกขึ้นจะเปลี่ยนสี ค่ะต้องยกไกลๆค่ะ ค่ะผ้านิ่มมากเลยค่ะสวยงามมากเลยค่ะผ้าผืนนี้คุณแม่ยังชอบเลยค่ะ ค่ะไปตัดเสื้อคลุมค่ะไปตัดชุดเดรสชุดแสกก็สวยนะคะค่ะราคา700บาทนะคะผืนนี้นะคะคุณถ้ามีตำหนิคุณตรงไหน คุณแม่จะแจ้งจุดค่ะคุณแม่จะชี้จุดไปตรงที่มีตำหนินะคะลายดอกผักขะแยงค่ะของเก่าของโบราณค่ะลายดอกผักขะแยงนะคะค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์เป็ดกลกำเป็ด <laughs> อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ ค่ะบางทีพูดไปก็ลิ้นพันกันนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะเป็นลายดอกผักขะแยงนะคะนิ่มมากค่ะสลวยมากค่ะ ค่ะผ่านการซักรีดเรียบร้อยค่ะราคาอยู่ที่700บาทค่ะแยกก่อนค่ะ700บาทนะคะ ค่ะที่มีตำหนินะคะคุณแม่ก็ชี้จุดไปแล้วค่ะทุกจุดค่ะ ค่ะผืนละ700คุณแม่แยกออกมานะคะนี่ก็สวยค่ะไม่ใช่ผ้าผูผ้าเปื่อยนะคะนี่ก็700บาทนะคะนี่ค่ะตำหนินะคะจุดนะคะ ค่ะท่านบอกว่ามันไปเกี่ยวไปก่อกับตะปูค่ะตะปู บ้านเฮาว่าตะปูเตียงค่ะส่วนมากคนสินั่งเตียงหน้าบ้านเนาะค่ะคนอีสานบ้านเฮาค่ะ ค่ะจะมีเตียงหน้าบ้านและมันอยู่ข้างบนค่ะมันไม่ได้อยู่ข้างล่างค่ะ ไม่ใช่ผ้าผูผ้าเปื่อยค่ะเป็นเพียงไปเกี่ยวไปเกาะกันนะคะเกาะ กับตะปูค่ะเกาะตะปูเตียงหน้าบ้านค่ะไปเกาะไปเกี่ยวกันนะคะค่ะราคา700บาทค่ะไม่ใช่ผ้าผูผ้าเปื่อยค่ะนั่นแหละตำหนิคุณแม่จะชี้ตำหนิให้เท่านั้นแหละค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่700บาทค่ะ ค่ะเราเอาไปตัดค่ะไปตัดได้ค่ะไปตัดเป็นถุงสำเร็จก็ป้ายมาอย่างนี้ค่ะขึ้นข้างบนมันก็ไม่มีค่ะมันก็แค่จุดเดียวค่ะจุดข้างบนด้วยค่ะค่ะถ้า มันมีจุดแบบนี้ค่ะเป็นแผลแบบนี้ค่ะมันก็ราคาหนึ่งไปอีกนะคะนี่ค่ะราคาอยู่ที่700บาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าสาสวยงามมากค่ะเป็นไหมน้อยค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะไหมน้อย 100% ค่ะงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะราคา700บาทนะคะ ค่ะตำหนิจุดตรงนี้แหละค่ะ ค่ะของเก่าของโบราณนี่หายากนะคะคุณแม่ก็พยายามหาแต่ของพวกนี้แหละค่ะของเก่าของโบราณหายากมากค่ะ ค่ะราคา700บาทค่ะ ค่ะนางสภาพดีสภาพสวยนะคะเพียงแต่มันไปเกี่ยวไป เขียวกันไปเกาะไปอย่างที่ตะปูค่ะตะปูหน้าบ้านตะปูหน้าไอเตียงตะแคร่หน้าบ้านนะคะ ไปเกาะไปเกี่ยวค่ะมันก็เลยมีแผลนิดหนึ่งนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ราคาอยู่ที่700 บาทนะคะ ถ้ามีตำหนิคุณแม่จะบอกนะคะ แยกคัดไว้นะคะ พวกตำหนินะคะ ค่ะผืนนี้ก็เป็นผ้าไหมสามตะกอทอมือค่ะ สวยงามมากค่ะ ของเก่าของโบราณค่ะ งานทอมือตั้งแต่สมัยม้วนริมพันริมค่ะ คนตัวใหญ่นะคะ ผ้า2 เมตรนะคะ ค่ะสวยค่ะ เป็นเนื้อผ้านิ่มค่ะ ไม่ใช่ผ้าปูผ้าเปื่อยนะคะ ผืนนี้ก็เหมือนกันค่ะเกาะตะปูเตียงหน้าบ้านคือกันค่ะ นี่ค่ะ จุดนี้จุดเดียวนะคะ ค่ะเราก็ไปถ้าเราจะไปนุ่งเลยก็ ให้ช่างชุนๆให้ก็ได้ค่ะ ค่ะผ้าพวกนี้จะไม่ได้อัดผ้ากาวไว้นะคะ ค่ะนี่แหละค่ะ700 บาทค่ะ เนื้อผ้าสภาพดีสภาพใหม่นะคะ ไปตัดกระโปรงก็ได้ค่ะ ตัดชุดแสกชุดยังก็สวยนะคะ ค่ะเรียกว่าลาย ประตูวังค่ะ สวยงามมากค่ะ ราคาอยู่ที่700 บาทนะคะ พื้นใหญ่พื้นกว้างมากค่ะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ ผ้าพวกนี้ค่ะ ไม่ใช่ผ้าผูผ้าเปื่อยค่ะ ผ้าคัดเกรดนะคะ แต่มัน โดน โดนไอเกาะไอเป็นไปเฉียวกับตะปูนะคะ เฉียวกับตะปูหน้าบ้านค่ะ มันก็เลยมีแผลนะคะ ค่ะ คุณแม่ก็เลยได้ลดราคาลงมาค่ะ ถ้ามีแผลนะคะ ถ้าไม่มีแผลผ้าพวกนี้ จะอยู่ที่ราคา800-900ค่ะ ค่ะผ้าเนื้อดีมากค่ะ เป็นไหมน้อยค่ะ งานไหมน้อยกำมือเดียวค่ะ และผ้านิ่มมากค่ะ ของเก่าของโบราณค่ะ ผ้าสามตะกอแล้วก็ผืนใหญ่ด้วยค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่700 บาทนะคะ ราคามันมีแผลแผลหนึ่งนะคะ ค่ะ แต่ผ้าสวยงามมากค่ะ เป็นผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ ค่ะ ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ สีเม็ดมะขามนะคะ ค่ะ คนเก่าคนโบราณจะชอบสีเม็ดมะขามค่ะ ราคาอยู่ที่700 บาทค่ะ เป็นเม็ดมะขามนะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ ราคา700 บาทค่ะ สวยค่ะ นิ่มมากค่ะ ค่ะ ของเก่าของโบราณนี่ค่ะ ค่ะท่านถ้าคุณแม่เองคุณแม่จะไม่ขายนะ เพราะว่าคุณแม่จะถนอมค่ะ ค่ะจะชอบของเก่าเก็บโบราณค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่700 บาทค่ะผืนนี้นะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ ค่ะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงปีใหม่แล้วค่ะทำกิจการอันใดก็ขอให้ท่านรุ่งเรืองประสบผลสำเร็จทุกท่าน คุณแม่เช่นกันค่ะ คุณแม่ก็ประสบผลสำเร็จเช่นกันนะคะ คุณแม่